Oh my god เบ้าตาลึกขนาดนี้ หมอวิจะถมให้เต็มได้ไหมเนี่ย คุณเมย์มีปัญหาเบ้าตาลึกมาก จนตาไม่เป็นชั้น มากองกันย่นๆอยู่แบบนี้ request คุณหมอว่าอยากได้ตาสไตล์แขกๆ ชั้นตาชัดๆ ขอเบ้าตาไม่ลึกแบบเดิม งานนี้คุณหมอวิบอกเลยว่าทำได้ ทำได้แบบมีแต่ เพราะอะไรไปดูกันเลย
การจัดเรียงไขมันนะก็มันก็ได้ไขมันมาเยอะนะมันจะอยู่ข้างๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยของคนไข้มันลึกมากๆเอ่อหมอเห็นนิดนึงว่าว่าแถวๆเนี้ยมันยังไม่เต็มดีแต่มันได้เท่านี้จริงๆ
อืม อืมค่ะเข้าใจอยู่มัน
นะมันไม่มันไม่มีแล้วนะ
<laughs>
คือมีแผนจะเติมไขมัน
บอกเขาว่าเติมแค่นิดเดียวได้แค่ไหนแค่นั้นติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ติดเพราะว่าบางคนเติมเผื่อยุบแล้วมันไม่ยุบมันจะเป็นก้อนไม่สวย
ในเคสที่เบ้าตาลึกแบบนี้ คุณหมอสามารถจัดเรียงไขมันเพื่อแก้ไขปัญหาได้ แม้ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ ถ้าหากคนไข้ยังมีความกังวลใจ สามารถไปเติมไขมันบริเวณเบ้าตาที่ลึกให้ตื้นขึ้นได้ แต่ต้องมาปรึกษากับคุณหมอก่อนว่าตรงไหนเติมมากเติมน้อย หรือตรงไหนไม่ควรเติม เพื่อคงให้ชั้นตาที่ทำมายังสวย และป้องกันไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลังนั่นเอง
Doctor Vii Clinic.